สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขแทงน้ำรั่วซึมตรงที่ท่อทางน้ำออกครับตรงนี้ ของเก่าเป็น PVC นะครับมันมากับแท้งมันแตก ทีนี้เราก็ เปลี่ยนใหม่เป็นสแตนเลส นี่ครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ใส่ไปแล้วครับอันแรกเดี๋ยวอันต่อไปคือตัวนี้ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู นี่ครับ แข็งแรงมาก รับรองไม่รั่วอย่างแน่นอน เป็นการแก้ไขท่อแทงน้ำรั่วซึมได้อย่างดีครับ ก็มีหลายแบบหลายวิธีจะเป็นการเชื่อม PVC หรือว่าใส่เป็น PVC ใส่อัดเข้ากันเกลียวนอกเกลียวในหรือว่าเป็นนี่ครับ เป็นสแตนเลส ช่างเล็กขอเลือกอย่างหลังครับเลือกอย่างหลังคือเป็นสแตนเลสครับไม่เข้าสนิมใช้นานทนทานนานหลายปีครับ นี่ครับ นี่ เป็นแบบนี้ อันนี้คือ โปรเกนยางที่เราตัดไว้เตรียมที่จะใส่ นี่ครับ อันนี้คือทุกอย่างนี่เรา ตาบเกลียวมาหรือกลึงเกลียวมานี่แล้วก็กลึงมาทุกอย่างทำขึ้นเองหมดครับเรา DIY แล้วดัดแปลงขึ้นมาเพื่อจะใส่ เข้ารูแท้ง มันมีรูอีกฝั่งนึงฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ตัวนี้เราใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็จะมีข้างในจะมีน็อตประกบ นี่ครับ น็อตประกบเราก็ใส่พอแหย่เข้าไปใน แบบนี้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่ยางเข้าไป เนี่ยยางเข้าไป ใส่แบบนี้แล้วก็ตามไปด้วยน็อต นี่ครับ แบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นรูปการแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ เรายังไม่ใส่เราต้องรอแหย่ตัวนี้เข้าไปข้างในถัง รูฝั่งนู้นก่อนไปครับไปดูกันเลย อันนี้เอาออกไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้เอาไว้ข้างบนเพื่อจะให้อีกคนหนึ่งเข้าไปในแท้ง นี่ครับ นี่ ข้างในร้อนเปล่า
ไม่
เดี๋ยวฉันก็จะเดินอ้อมอีกข้างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดินอ้อมเพื่อจะเอาอันนี้ไปใส่อีกข้างหนึ่ง นู่นครับอยู่ฝั่งนู้น นู่นเลยข้างกำแพงเลย ไปครับไปกัน นี่ไงครับหนู ที่เราเตรียมจะใส่ เราก็ต้องแหย่เข้าไป นี่ครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลเพราะว่าที่ทำงานมันแคบครับ มาดูกัน ทำแบบนี้รับรองอยู่แน่นอนครับนี่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ยางเข้าไป ยางตัวนี้จำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเวลาใส่ต้องอย่าลืมนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เวลาตัด ยางเนี่ยให้มันฟิตๆอย่าให้มันหลวมมาก พอแหย่เท่านี้เข้าไปเสร็จปุ๊บข้างในก็จะอันดับแรกก็ใส่ยางมาก่อน ใส่ยางเข้ามาแล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับน็อตแผ่นที่เรากลึงไว้อะ ตอนนี้กำลังหมุนอยู่ข้างในอยู่นะครับท่านผู้ชม ข้างในหมุนอยู่ตอนนี้จับข้างนอกไว้ พอมือหมุนข้างในเสร็จปุ๊บก็จะใช้กุญแจแป๊บ จับยัง อ้าว นี่ครับขันแบบนี้เลยนะ อ๋อ แค่นี้เองครับ แล้วมาดูตรงข้างล่าง จะพาท่านผู้ชมดูข้างล่างเมื่อที่ขันเสร็จแล้วมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับเดี๋ยวสั่นๆหน่อย นี่ครับ แน่นเลย แน่นตึ๊บ โอ้โห อยู่แน่นอนรับประกันแน่นอน อยู่ 100% ไม่รั่วไม่ซึมไม่หยด แค่นี้เองครับสำหรับการแก้ไขแท้งน้ำรั่ว ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ครับคือตัวอย่างมัน เห็นไหม ทำแบบนี้ ข้างในจะมีน้ำ เต็มเลย นี่ครับ นี่เห็นไหม จะเป็นแบบที่เราฝาที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้ นี่เลยเห็นไหม แล้วก็ใส่วาล์วเปิดปิดมันก็อยู่ได้นะครับท่านผู้ชมไม่มีรั่วนะเห็นไหม เนี่ยเขาเอาน้ำฝนลงมาเก็บ แทงใบนั้นก็เหมือนกันที่เราทำอ่ะใบนั้นอ่ะนั่นน่ะ เขาก็จะเอาน้ำฝนมาเก็บเอาไว้ใช้ ดีกว่าทิ้งเปล่าๆนี่แหละครับ น้ำฝนมีประโยชน์ เป็นน้ำฟรีที่มีประโยชน์มากเลยครับ เอารดต้นไม้ก็ได้ เวลาฝนไม่ตกนี่ครับรดต้นไม้ ไม่มีรั่วซึมเหมือนกันครับ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอลาทีครับสวัสดีครับ